อย่านอนบนเตียงที่มีใต้เตียงโล่ง ถ้ากลัวมากๆก็ไปนอนใต้เตียงแทนปล่อยให้ผีมานอนบนเตียงไป ถ้ากลัวไฟปิดเปิดเองได้ให้ถอดหลอดไฟออกทุกดวง เช่นเดียวกับก๊อกน้ำที่เปิดเองก็เปิดมันทิ้งไว้เลยสิ ถ้าอยู่ดีๆได้กลิ่นธูปก็ให้คว้าการบูรมาดม ถ้าอยู่ดีๆได้ยินเสียงเพลงไทย ก็ให้เปิดเพลงฮิปฮอปใน YouTube ฟัง ถ้าอยู่ดีๆได้ยินเสียงเด็กหรือเสียงผู้หญิงร้องไห้ ให้ลุกขึ้นมาปลอบใจผี ถ้าเพื่อนโดนผีเข้าให้เมินมันแล้วไปนอนซะ พอไม่มีใครสนใจผีมันก็จะเซ็งแล้วก็ออกไปเอง ถ้ากลัวจะมีใครมายืนอยู่ปลายเตียง ก็ให้นอนเอาหัวมาไว้ที่ปลายเตียงดูซิแม่งจะไปยืนที่ไหน ถ้าผีมาขอส่วนบุญให้ถามว่า สามารถโอนเข้าบัญชีได้ที่วัดไหน สาขาอะไรรับบัตรเครดิตได้หรือเปล่า
เป็นไรล่ะฮะ มึงรู้จักเขาไหม อ้าว ไม่รู้จักแล้วมันหลอกเขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขากลัว กลัวมึงจนสลบแล้วถ้ากูหลอกมึงบ้างล่ะบ้า มึงก็กลัวเหมือนกูแหละโธ่คิดมั่งสิเว้ยมึงทำได้ยังไงอะฮะสมมติว่ากูเป็นผีแล้วมึงวิ่งหนีกูกูวิ่งตามมึงเนี่ยมันจะเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อยแล้วจะตามทำไม ฮะใครชวนเองมา
เพื่อนชวนมา
เชื่อเพื่อนเห็นใจเขามั่งแค่ไม่ใช่พี่น้องเองซะหน่อยญาติโกติกาก็ไม่ใช่นี่เพื่อนชวนมาเหรอ ทีหลังมึงอะหัดเป็นตัวของตัวเองบ้าง